มาหาเลาะเบิ่งเห็ดยามแลงครับพี่น้อง พ้อเห็ดระโงกขาว ตุ่มตุ่มไข่ไข่ออกไหมครับผม ป๊าด พี่น้อง ได้จักสี่หาดอกก็แกงได้แล้วครับนี่ ก็ได้ซดน้ำ โอ้สวยงามครับ เพิ่ง พุ่นดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับ ซ้ำๆกันเลย เบิ่ง ยังบ่เบิด ยังพออยู่เรื่อยๆ สวยงามครับผม รุ่นรุ่นเดียวกันเลย เห็ดระโงกขาวครับผม ย่างหาไปหามาก็สิได้พอแกงเด้พี่น้อง โอ้ยสวยงามสวยงาม ออกใหม่ๆครับผม ไข่ๆเลย นี่ พ้อเห็ดอันนี้น้ำ เห็ดขม ปาดดอกงามคักขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ้ง ออกใหม่อ่อนๆงามๆเลยครับผม เสียงไก่ปลาครับพี่น้อง หมาไหลมันวังหัน อันนี้เห็ดอีหยัง เบิ่งดู อันนี้เป็นเห็ดผึ่งด่างแหครับผม กินได้อยู่ นี่ พอได้ตัวเขาลงคอพอได้แกงซดน้ำอยู่ครับผม ถ้วยหน่อยหนึงโอ้โหถ้วยหน่อยแล้วล่ะถ้วยบ่ใหญ่พุ่นละหมานอยู่ครับผม